นั่นติดจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอยู่อยู่อุ้ยครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลองแก้มือกับปลาสลิดหมายนี้สักหน่อยนะครับผมก็เมื่อวานเนี่ยผมมาลองนั่งตกอยู่ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับได้ปลาสลิดไปตัวเดียวเองนะมันมีตัวครับแต่มันไม่กินเหยื่อที่ตัวเบ็ดนะวันนี้ผมก็จะมาแก้มือด้วยแผนสองนะครับเดี๋ยวก็ดูนะครับว่าแผนสองของผมนั้นคืออะไรนะนี่ครับแผนสองที่ผมบอกนะก็คืออันนี้นะครับมันก็จะเป็นกระสือแหละแต่ผมทำให้มันเป็นโครงแบบนี้ให้มันใส่ได้สองอันนะครับขอแกะตรงตะข่ายนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่มัดมามันก็จะพันกันอีลุงตุงนางเลยนะแล้วพอถ้ามันได้พันกันแล้วเนี่ยก็คืองานหยาบนะครับผม มาลองวิธีนี้ดูครับผมผมก็ไม่เคยใช้วิธีนี้เหมือนกันนะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่านะครับเห็นคนอื่นเขาใช้ตกสลิดกันนะก็อยากจะลองบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเหยื่อที่ผมเอาไว้อ่อยปลานิลเนี่ยแหละครับอืมปั้นใส่ตะกร้อไปหน่อยหนึ่งนะ มันจะได้แบบเออมีกลิ่นเย้ายวนนิดนึงเดี๋ยวพวกไอเหยื่อลำแล้วก็ไอพวกน้ำมันพืชเก่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่อยตามไปที่หลังอีกทีนะครับลองหย่อนไปก่อนนะ มันดูลุงลังหน่อยนะครับแต่มันไม่มีทางเลือกจริงๆก็ต้องลองวิธีเนี้ย มันยังไม่เปียกน้ำอะตะข่ายอะ ขอให้มันเปียกน้ำก่อน มันจะได้จมนะครับ เออ นั่นแหละ ขึ้นเต็มเลย แต่เค็มปีนะครับเห็นแบบนั้นอะคือไม่กินเหยื่อเลยนะ เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนติดแล้วเหรอ อะไรวะว่าจะอ่อยที่หลัง ติดแล้วปะเนี่ย เขย่าแล้วอะ ยกดิเบาๆอยู่ละเออโอ้ยโอ้ยหลุดล่วงน้ำไปตัวหนึ่งมาแล้วครับแต้มหนึ่งนี่ตัวประมาณนี้เลยนะเมื่อกี้มันหลุดล่วงน้ำไปตัวหนึ่งครับ โอ้โหโคตรเสียดาย <laughs> ผมก็กำลังกะว่าเออจะอ่อยตามลงไปนะครับจะเอาน้ำมันพืชเทลงไปมันเอาเลยนะครับ อุปสรรคแม่งก็คือแกะยากนี่แหละผมก็ไม่ค่อยถนัดไอ้เรื่องพวกนี้ด้วยไอ้แกะตะข่ายเนี่ย นี่ครับตัวประมาณนี้นะครับโอ้โหลุงลังมากเลยนะกว่าจะแกะเสร็จนะครับเสียดายนะครับอีกตัวหลุดไปนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยวผมจะอ่อยก่อนแล้วกันนะครับเออเมื่อกี้ไม่ทันได้อ่อยนะ เอออุตส่าห์ทำมาแล้วอันนี้เป็นน้ำมันพืชเก่านะครับ ผมจะใส่ถุงแล้วก็จะไป ไปไปลอยให้มันลอยไว้ตรงนั้นอ่ะ เออ ก่อนนะค่อยๆนะมันหนักนะครับไม่ดราม่านะครับเดี๋ยวผมเก็บกลับนะครับไอ้ถุงเนี้ย เออ เอ้ผมเจาะรูไว้ทำไมไม่ออกวะ กดให้มันลงไปหน่อย ไอ้คราบน้ำมันมันจะได้ออกนะครับเนี่ยมันก็จะค่อยๆซึมออกทีละนิดทีละนิดนะครับไอ้คราบน้ำมันพืชเก่าเราเนี่ยแล้วก็จะตามด้วยลำสักนิดหน่อยก็น่าจะ work นะ เออ ลุยต่อ <laughs> เออ วิธีนี้อาจจะขัดหูขัดตาเซียนตกสลิดไปสักหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> นั่น เลื่อนไปนู้นหน่อยดีกว่า มันอยู่บริเวณแถวๆแบบริมผักตบอ่ะมันขึ้นอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าถ้าสั่นดุกๆเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ อืมเอาแล้วเอาแล้ว มีอาการแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ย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 ลากลากเลยหนีอยู่เนี่ย อุ้ยอยู่อยู่อุ้ย เอาค่อยๆเอาค่อยๆ โอ้โหปลาหมอด้วยกิ่งไม้ด้วย เออ เนี่ยสลิดก็ตัวประมาณเนี้ยถ้าเทียบกับฝ่ามือนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ปลาหมอก็แจมาตัวหนึ่งเดี๋ยวปลาหมอผมปล่อยนะครับอันนี้ตัวแสบเลยน่าจะแกะยากด้วยแหละเนี่ยเอาใหม่ครับผม เมื่อกี้กว่าจะแกะได้นะโอ้โหปลาหมอแม่งแกะโคตรยาก <laughs> เออ ชักจะเริ่มรำคาญซะแล้วสิ ผมเป็นคนที่ชอบอะไรง่ายๆนะครับมาเจอแบบนี้มันก็ <tsk> แต่มันก็ไม่มีทางเลือกอ่ะ อืม มันแกะยากด้วยเราก็ไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับไอ้เรื่องแกะตะข่ายแกะปลาจากตะข่ายเนี่ยมันจะระแวงหรือเปล่าวะไม่ใช่โดนทีสองทีแล้วไปเลยนะเนี่ยไอ้โครงเนี่ยผมทำมาจากไอ้นี่นะครับอะไรวะ ไอ้ไม้แขวนเสื้ออันเก่านะครับเออมันขึ้นสนิมแล้วผมก็เอามาทำโครงนั่นแหละอืม เริ่มเดินแล้วเริ่มเดินแล้ว <laughs> เริ่มมีขยับเริ่มมีขยับ จะบอกแล้วติดไปแล้วแต่ไม่มีแรงวิ่ง ติดแล้วแน่เลยเนี่ย ขยับขยับเนี่ย อ่าอ่า ลองยกดูแล้วกันเนาะ ไม่เสียหายอะไร นั่นติดจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตัวเดียวตัวเดียวก็เอาอุ้ยสองตัวโอ้ยนั่นตัวนึงหลุด มา แหมเมื่อกี้นี้เสียดายนะครับนึกว่าจะได้สองตัวนะ <laughs> เออมันหลุดไปช่วงท้ายนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเนี่ยยาวประมาณฝ่ามือได้นะครับเลื่อนมานี้หน่อยดีกว่า เถิบมานี้หน่อยเหมือนฝูงมันจะขึ้นข้างๆนี้นะ เราก็ต้องตามฝูงมันไปฝูงมันอยู่ตรงไหนก็ไปทางนั้น อ้าว หายไปไหนเนี่ย ลากไปไหนวะ ติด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  โอ้ สาวว่าจะพักโทรศัพท์หน่อยมันร้อนติดไหมเนี่ย เฮ้ยติดติดติดตัวนึง เออ <laughs> ว่าจะพักโทรศัพท์ซะหน่อย นี่ตัวบานเลย <laughs> เออไอเราก็กำลังจะพักโทรศัพท์นะเห็นมันเงียบนะก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ แล้วก็มัวแต่ หันไปทางอื่นมาหันมาอีกทีนึงก็อ้าว ไอ้นี่หายไปแล้วไอ้โครงไอ้นี่ไม้แขวนเสื้อหายไปแล้วหมูดูตัวเลย เนี่ย ตัวประมาณเนี้ย <laughs> ตัวเป๊กเลยดูแล้วมันชักจะเริ่มระแวงแล้วล่ะครับอืม มันเริ่มจะไม่นี่แล้วนะ ไม่เข้ามาใกล้ไอ้ตะข่ายแล้วนะครับ มันต้องลูดตามเกล็ดหรือเปล่า เออ ห้ามลูดย้อนเกล็ดเออนี่ออกแล้ว <laughs> แจ๋วนี่ ตัวประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยแหมเล่นทีเผลอเลยนะครับเมื่อกี้ <laughs> โทรศัพท์มันร้อนก็เลยปิดแล้วผมก็อืมเมอหันไปทางอื่นนะครับหันมาทีอ้าวจมหายไปแล้ว เดี๋ยวลากไปนู้นเนี่ย ให้ตะข่ายมันจมก่อนพลุงพลังทิพหาย เออผมว่าตกก็ดีที่สุดเลยนะครับอืม แล้วก็ตามด้วยลำ โป๊ะ ลงไปกลางวงเลย อืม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 งี้ติดแน่ งี้ติดแหน งี้ติดแน่นอนค่อยยกมาก่อน ติดเปล่า อย่าบอกนะเป็นไอ้หมอ เป็นสลิดเถอะเป็นสลิดเถอะ เออเออเฮ้ยแรงโอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อย่าหลุดนะมึงติดคีบหน่อยเดียว ฮึบ โอ้โหดูตัวดิเฮ้ย ที่นี่มันแบบ ตัวแบบเป้งๆนั้นเลยนะถึงว่ามันเขี้ยวนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งเขี้ยวต้องลูดตามเกล็ดผมคิดว่าคนที่เขาลงข่ายเก่งนะครับอืมเขามีความอดทนในการแกะนะเรามันโง่เองหรือเปล่าแกะไม่เป็น ก็พยายามที่จะแกะนี่แหละเออเออได้แล้วนี่นี่ ลูดตามเกล็ด <laughs> นู้นเริ่มเงียบแล้วอืม กลับใช้ผักที่เก่าของเราดีกว่า ตรงใกล้ๆถุงน้ำมันเนี่ย ค่อยๆย้ายไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ฝูงมันเหมือนจะไม่เห็นแล้วนะ เออ ไม่รู้ไปไหนหมดไม่รู้ โอ้ยยอมครับผมยอมดีกว่านะครับเพราะว่านั่งมาหลายชั่วโมงแล้วปลาได้แค่นี้เองนะครับก็คือหลังจากแต้มที่ห้าก็คือเงียบยาวเลยผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ถือโอกาสมาลองวิธีแบบนี้ด้วยนะครับถามว่าวิธีนี้มันก็โอเคนะครับแต่ผมคิดว่าตกน่าจะดีกว่านะครับไอปลาฝูงเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าตัวมันค่อนข้างโตนะแค่นี้ก็พอกินแล้วนะครับมันไม่ใช่ไซส์แบบ สองสาม นิ้วซะเมื่อไหร่นะครับมันไซส์แบบประมาณนี้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไปละ ยอมจริงๆ